ยำส้มโอใส่ธัญพืช น้ำตาลดอกมะพร้าว เกลือชมพู มะนาวค่ะ หนึ่งซี่ พริกซอย เกลือดำใส่เล็กน้อยนะคะ แอปเปิ้ล ข้าวโพดต้มสุก ถั่วแระญี่ปุ่น ใส่ส้มโอนะคะ บีบเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ จัดใส่จานได้เลย และโรยกุ้งแห้งป่นเข้าไปนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ ลองไปทำดูนะคะ